ใครที่กำลังมองหาร้านไก่ตันคุณภาพราคาถูกแนะนำร้าน Bajodshop เป็นร้านของพี่เองนะครับผมน้องๆครับและทางร้านยังมีบริการไก่ตันพร้อมเผาแถมยังมีกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียงหนึ่งบาทเท่านั้นและแถมทางร้านยังมีบริการส่งเพชร map Pet Simulator ราคาถูกอีกด้วยหากใครสนใจนะครับผมนะฮะสามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมนะต้องๆเอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เออไม่น่ารักเนี่ยก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมนะเราจะเป็นการเอ่อรวบรวมนะครับผมนะฮะอัปเดต ยี่สิบ ทั้งหมดเลยนะครับผมนะฮะโดยเฉพาะรูปภาพนั่นเองนะครับผมนะฮะว่าอัปเดต ยี่สิบ นั้นจะมีอะไรบ้างนะครับผมนะฮะไม่ต้องถามนะครับผมนะว่าอัปเดต ยี่สิบ นั้นมาเมื่อไหร่นะครับผมส่วนตัวกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมต้องต้องคือแอดบงแอดมินเขาก็เลื่อนไปเรื่อยเลยครับผมนะฮะบิดไปเรื่อยจริงๆนะคือหลายๆ map เนี่ยเขาอัปเดตเป็นเอ่ออีวงอีเวนต์ซัมมง summer ไปหมดแล้วนะครับผมนะฮะ Adventure เขาก็มาแล้ว Anime Fighter เขาก็มีแล้วนะครับผมนะฮะ All Star เขาก็มาแล้ว map นู้น map นี้เนี่ยนะครับผมนะฮะรวมไปถึงทางด้านของ map เอ่อ Pet Simulator เขาก็มาแล้วนะครับผมนะฮะมีแต่ Blox Fruits ของคุณนี่แหละนะครับผมนะฮะไม่มาสักทีแต่ไม่เป็นไรนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันก่อนดีกว่านะครับผมนะฮะให้หายคิดถึงอะไรประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับเปิดฉากมาที่อาวุธยุทโธปกรณ์กันก่อนเลยนะครับผมนะฮะดูหน้าตานั่นเสียนะครับผมนะฮะโอ้โหแปลกประหลาดมากๆนะครับผมน้องๆถามว่าสวยไหมมันมันก็สวยนะนะครับผมนะฮะอย่างรูปภาพบางรูปนี้มันก็สวยเกินนะครับผมนะฮะบางอันก็ดูไม่ได้เลยนะครับผมนะฮะส่วนทางขวามือนะครับผมนะฮะอันนี้เป็นทางด้านของกระบองซาโบนะฮะปัจจุบันนี้คือมันอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะคุณว่าสากตามข้าวนะครับผมนะถ้ามีกระด้งนี่ว่าใช่เลยกระหังดีๆนี่เองคุณผู้ชมฮะอย่างบางรูปเนี่ยนะครับผมนะฮะดาบที่เขา rework เข้ามานะครับผมนะฮะมันก็ดูเท่นะฮะอย่างดาบยามาทูชิตะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะสามดาบโซโรกูว่าโอ้โหซามูไรดีๆนี่เองนะครับผมนะน้องๆเอาจริงบางอันก็เท่เหลือเกินนะครับผมนะฮะโอ้โหดูซะแบบ สุดยอดเลยนะคุณผู้ชมส่วนดาบเล่มมือนะครับผมนะก็มีการปรับเปลี่ยนด้วยเช่นกันนะครับผมนะฮะก็ตามนี้เลยนะครับผมนะฮะสีสันสดใสด้วยนะคุณผู้ชมรูปต่อมานะครับผมนะรู้สึกว่าจะเป็น skill อะไรสักอย่างนะครับผมนะฮะที่เอามาเรียงกันแล้วมันเป็นคำว่า บี เอฟ นะครับผมนะฮะอักษรย่อ Blox Fruit นั่นเองนะคุณผู้ชมฮะไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะว่ามันเป็นเอ่อ skill ของอะไรนะครับผมนะจะว่าเป็นของดาบไหมก็น่าจะเป็นของดาบแหละนะครับผมนะเพราะว่าถ้า skill ของผลเนี่ยคงคงไม่ยาวขนาดนี้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็มาต่อเรียงๆกันเป็นตัวอักษร บี เอฟ นั่นเองนะครับผมนะฮะแม่มีการย้อมสีมาด้วยแต่มึงอัปเดตช้าไปหน่อยนี่ก็ไม่เอานะคุณผู้ชมส่วนรูปต่อมานะครับผมนะเขาบอกว่าเหมือนจะมีการ rework skill ของดาบโลกแรกกันด้วยนะครับผมนะฮะหรือว่าดาบปัญญาอ่อนไม่ใช่ดาบ <laughs> เป็นดาบที่แบบเก่าๆแก่ๆดาบที่แบบว่าไม่ค่อยมีคนใช้นะครับผมนะฮะเป็นดาบโลกแรกอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะรู้สึกว่าณปัจจุบันเนี่ยสวยขึ้นนะเออรู้สึกว่ามันมีมิติขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะน่าใช้ขึ้นเลยนะคุณผู้ชมฮะส่วนรูปต่อมานะครับผมนะนี่พี่ไม่แน่ใจว่าเออมันคืออะไรนะครับผมนะฮะมันก็เบลอมาซะงั้นนะครับผมนะลำพังกูก็ดูไม่รู้เรื่องแล้วมึงจะเบลอมาอีกทำไม ยนะครับผมมันตรงๆอีกรูปหนึ่งก็เช่นกันนะครับผมนะฮะ skill เหมือนทูจิตะเลยนะฮะเออแต่นี้ไม่ใช่นะครับผมนะนี่เป็นรูปที่ได้มาใหม่นั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นอัปเดตยี่สิบนะคุณผู้ชมฮะอ่าส่วนรูปต่อมาเนี่ยนะครับผมนะอันนี้มีการย้อมสีมาด้วยนะครับผมนะฮะไม่แน่ใจว่ามันเป็นสีส้มสีแดงสีเขียวสีเหลืองกูไม่รู้เลยนะครับผมนะฮะดูไม่ออกเลยนะครับผมนะแล้วก็มีการย้อมสีมันเป็นสีขาวซึ่งคาดเดาว่าเป็น skill ของผลปีศาจละกันนะครับผมนะอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจไม่กล้าฟันธงด้วยนะครับผมนะว่ามันเป็นผลอะไรนะครับน่าจะเป็นผลมังกรไหมหรืออาจจะเกี่ยวอะไรกับพงไฟไฟไฟอะไรเป็นหรือเปล่านะครับผมนะนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมฮะซึ่งบอกก่อนเลยนะผมนะรูปภาพพวกนี้นะครับผมนะพี่ไปค้นหามานะครับผมนะฮะโอ้โหใช้เวลาในการรวบรวมเนี่ยเออเป็นแรมเดือนแรมปีเหมือนกันนะครับผมนะฮะตั้งแต่ยุคแรกๆเลยในการ spoil นะครับผมนะก็ย้อนไปไกลมากก็ทำการก๊อปปี้มานะครับผมนะแล้วก็มาถ่ายทอดแล้วก็มาบรรยายให้คุณผู้ชมนั้นได้ฟังว่ามันคืออะไรอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะการพูดอะไรนะครับผมนะอาจจะติดๆขัดๆนิดนึงนะครับผมนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้คือฝนมันตกไงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการที่กูพูดติดวะกูก็ไม่เข้าใจก็นั่นแหละผมนะฮะไม่เป็นไรละกันนะครับผมนะฮะถ้าพูดติดก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมนะน้องๆรูปนี้นะผมนะเราไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรนะครับผมนะฮะซูมแล้วซูมอีกกูก็ดูแล้วดูอีกเลยครับผมนะฮะมันดูไม่ออกจริงว่ามันคืออะไรนะครับผมนะก็ขอผ่านละกันนะครับผมนะน้องๆส่วนรูปต่อมานะครับผมนะฮะเขาบอกว่าเทน้ำหนักไปทางด้านของผลเงานะครับผมนะฮะอันนี้พี่มองว่ามันอาจจะเป็นหมัดใหม่ก็ได้นะหมัดว่าไม่น่าใช่ละอาจจะเป็นทางด้านของผลปีศาจนั่นแหละนะครับผมนะฮะไม่แน่ใจว่าเป็นผลเงาหรือว่าเป็นผลอะไรสักอย่างนะครับผมนะเพราะว่ามันมันมันเบลอสีมาด้วยนะครับผมนะฮะมันเปลี่ยนแปลงสีมาแล้วก็มันดูไม่ค่อยออกเลยนะครับผมนะว่ามันเป็น skill ของอะไรนะครับผมนะน้องๆส่วนรูปต่อมาเนี่ยนะครับผมนะฮะเป็นสีเขียวด้วยนะครับผมนะฮะเป็นกีตาร์ book หรือเปล่าหรือว่าเป็นดาบใหม่หรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมันเป็นวงวงแหวนแหวนอะไรประมาณนี้นะครับผมนะน้องๆอีกรูปนึงเนี่ยนะครับผมนะฮะน่าจะสืบเนื่องมาจากรูปเมื่อกี้นี้นะครับผมนะแต่ขอยอดอ่านประมาณรูปนี้นะครับผมนะฮะน่าจะเป็นแรงระเบิดอะไรสักอย่างนะครับผมนะฮะน่าจะเป็นระเบิดของมังกรไหมหรือมันเป็นจริงๆมันรัศมีของการพุ่งมันพุ่งจากข้างบนใช่ไหมเออพุ่งจากข้างบนลงล่างน่าจะเป็นการพ่นไฟของมังกรหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจหรือว่าจะเป็นการ rework ผลไฟไหมหรืออาจจะเป็นผลใหม่ไปเลยหรือว่าเป็น skill ใหม่ของอะไรสักอย่างหรือเปล่าอันนี้ไม่แก้ไม่แน่ใจอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะใช่แล้วครับผมนะพอดีแบบช่วงนี้คือพูดติดติดขัดขัดนะครับผมนะพอดีแบบไม่ค่อยมีสมาธิเลยนะครับผมนะฮะส่วนรูปต่อมานะครับผมนะรูปนี้เหมือนพี่เคยอ่า spoil ไปแล้วนะครับผมนะฮะอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นผลโมจินะครับผมนะฮะที่ถูกการรีวง rework อะไรสักอย่างน่าจะเป็น skill ของเอ่อเมอร์เวอร์ชันที่แบบว่าไม่ไม่ตื่นหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับผมนะน่าจะมีการปรับเข้ามาด้วยนะครับผมนะอะไรประมาณนี้ส่วนรูปต่อมานะครับผมนะฮะอันนี้เป็นรูปเอ่อหมัดใหม่หรือเปล่าหรือผลปีศาจใหม่ก็ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะอาจจะเป็นดาบก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับเพราะว่าเอ่อมีดวงตาเป็นปีศาจเลยนะคือพูดตรงๆเลยคือมันเป็นปีศาจถามว่าจะมาในช่วงของฤดูเอ่อวันฮาโลวีนหรือเปล่าอันนี้พี่พี่ไม่กล้ายืนยันเลยว่ะแต่ว่าคือเกมอื่นเขาอัปเดต summer ไปหมดแล้วอะอีเวนต์ summer นี่คือแทบจะทุก map แล้วนะแต่ Blox Fruits ของเราแม่งมัน กูก็แม่งนั่นแหละนะครับผมนะพูดไปก็หงุดหงิดไปครับผมนะฮะคือต้องเข้าใจก่อนว่านะครับผมนะฮะ Blox Fruits เนี่ยมันเป็น map ต้นกำเนิดเป็นจุดเกิดของพี่ของช่องพี่เลยก็ว่าได้เว้ยคือพี่ทิ้ง map นี้ไม่ได้จริงๆนะคือเป็น map ที่พี่รักอ่ะเออจริงพี่ก็ชอบมากๆเลยนะครับผมนะฮะคือก็หมดไปเยอะอะทุ่มเวลาไปเยอะหมดเวลาเสพเวลากูไปเยอะมากกูใช้ชีวิตกับเกมนี้เยอะมากนะครับผมนะฮะแล้วก็เป็นเกมที่เราแบบคาดหวังอ่ะแล้ววันหนึ่งคือมันมันไม่เป็นเหมือนชาวบ้านเขาอ่ะคือชาวบ้านเขาอัปเดตไปหมดแล้วแต่เกมกูแม่งไม่อัปเดตอ่ะคือต้องเข้าใจก่อนว่าแม่ง กูก็เสียดายอ่ะเออถ้ามึงไม่อัปเดตมึงปิดตัวลงมึงก็ดีไงแต่มึงไม่ปิดแต่มึงบอกว่ามึงจะอัปเดตต่อแต่มึงอัปเดตช้าเหมือนบอกให้กูรอแต่แบบรอเมื่อไหร่อ่ะเออคือไม่รู้อ่ะมันเป็นความรู้สึกที่แบบพูดยากอ่ะเออพี่ไม่เข้าใจพี่ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆนะใครมีความรู้สึกเดียวกับพี่แบบว่าเฮ้ยเชี่ยกูก็เติมไปเยอะกูก็เล่นไปเยอะแต่แม่งแบบโอ้โหแม่งมึงเจออย่างเงี้ยแม่งเอ้ย เฮ้ยหมดคำซิเวาได้ป่ะหำหน่อยเอ้ยมาดูรูปต่อมาดีกว่านะครับผมนะฮะอยู่รูปเก่าแล้วก็งุนงิดเหลือเกินนะครับผมนะฮะซึ่งรูปนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันเป็นดาบหรือเป็น skill ผลกันแน่นะครับผมนะฮะโอ้โหดูสิครับผมนะถ้ามันเป็นผลเนี่ยอลังการนะพูดตรงๆเลยผมนะฮะเพราะว่ามันเป็นอันใหญ่มันใหญ่อะเออมันใหญ่จริงๆนะครับผมนะฮะถ้ามันเป็นดาบนะครับผมนะก็ก็ค่อนข้างที่จะอลังการอีกเหมือนกันนะครับผมนะเพราะไม่เคยเห็น skill ดาบอะไรที่มันเวอร์วังขนาดนี้ด้วยนะครับผมนะน้องๆอ่ะรูปภาพต่อมาเนี่ยนะครับผมนะเขาบอกว่ามันเป็นหมัด fighting style ใหม่นะครับผมนะฮะสัญลักษณ์หมัดอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นรู้สึกจะเป็นค้างคาวด้วยนะครับผมนะดูไงก็ค้างคาวแหละนะครับผมนะไม่แน่ใจว่ามันมันจะโหดขนาดไหนหรือว่ามันจะจริงไม่จริงอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจครับผมนะอาจจะเป็น fan-made ก็ได้นะครับผมนะและที่สำคัญถ้ามันมีมาจริงๆคือหมัด God กูเพิ่งทำไปนะครับผมนะจะบอกนะกูต้องเหนื่อยอีกแล้วนะครับผมคือถ้าหมัด God มันโหดขนาดนี้กูว่าหมัดนี้น่าจะโหดขึ้นมาแบบโอ้โหเท่าตัวแหละนะครับผมนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะคุณผู้ชมมาส่วนรูปนี้เนี่ยนะผมนะเขาบอกว่ามันคือผลปีศาจนะครับผมนะฮะปีศาจเลยแหละนะครับผมนะฮะดูแล้วน่ากลัวมากนะครับผมนะก็กลัวจะเป็นทางด้านของวันฮาโลวีนเหมือนกันถ้ามันจะมานะฮะคือถ้ามาในช่วงซัมเมอร์เนี่ยมึงมาผิดธีมเลยแหละนะครับผมนะฮะคือซัมเมอร์เนี่ยมันเป็นการแบบใส่ชุดบิกินี่หน้าร้อนไงใส่แว่นตาแบบทะลงเทลงเททรายครับผมนะฮะแต่มึงมาฮาโลวีนนี่มึงแบบมึงมึงมาผิดธีมมากนะครับผมนะน้องๆก็กลัวเหมือนกันว่าจะเป็นทางด้านของฮาโลวีนนะครับผมนะฮะคืออีเวนต์ซัมเมอร์นี่คือข้ามไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็กลัวอย่างนั้นเหมือนกันนะฮะส่วนรูปต่อมานะครับผมนะฮะอันนี้เราจะเข้าเข้าสู่แบบหน้าต่าง ยู ไอ กันแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งมันมันดูใหม่นะครับผมนะแล้วก็ดูอลังการมากนะครับผมนะดูเหมือนจะเป็นการ rework หน้าต่างทั้งหมดเลยนะครับผมนะฮะก็จะมีแบบว่าอันนี้เป็นหน้าของโปรไฟล์นะครับผมนะฮะก็จะมีเลเวลมีเงินมีค่าหัวนู่นนี่นั่นนะครับผมนะฮะมีกิลให้เราดูมีทางด้านของตัวคำอธิบายข้างใต้นี้นะครับผมนะอะไรประมาณนี้เออใช่ผมนะแต่สังเกตได้ก็คือเวลต่อไปเนี่ยน่าจะพันห้านะครับผมนะจากพันสี่ร้อยห้าสิบน่าจะเป็นพันห้าแน่นอนนะครับผมนะน้องๆอ่ะรูปต่อมาก็เช่นกันนะครับผมนะเป็นหน้าต่าง ยู ไอ ใหม่ในการใส่โค้ดหน้า redeem นั่นเองนะครับผมนะก็มีประมาณนี้ส่วนรูปของด้านของผลปีศาจต่างๆแล้วก็นี่น่าจะเป็นน้ำยา boost shiny อะไรสักอย่างนะครับผมนะหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจแล้วก็มีกล่องของขวัญมีกล่องสมบัตินะครับผมนะผลปีศาจแล้วก็ fragment นั่นเองนะครับส่วนรูปต่อมาเนี่ยนะฮะก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับผมนะดูจากลักษณะแล้วก็คือหน้าต่างมันทันสมัยขึ้นมีผลมังกรมีผลอะไรไม่รู้นะครับผมอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามันได้จากอะไรนะครับแล้วก็เหมือนจะมี booster ด้วยนะครับผมนะฮะ product นะครับผมนะฮะ currency นะฮะแล้วก็ fruit นะครับแล้วก็เป็นทางด้านของ future นะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะน้องๆรูปต่อมาที่ผมนะรู้สึกว่าจะมีการ enchant ได้นะครับผมนะฮะ dark blade คืออะไรนะครับผมนะฮะแล้วก็ไอ้ก้อนสีชมพูชมพูนี่มันคืออะไรอ่ะตอนแรกนึกว่า fragment นะครับผมนะฮะไม่ใช่มันใช้แค่สิบสองอันเองว่ะเออคือมันคือก้อนอะไรวะสกุลเงินใหม่เหรอหรือว่าไอเทมใหม่นะครับผมนะเราใช้เงินโอ้โหเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผลปีศาจหนึ่งอันเป็นผลอันนี้น้ำแข็งใช่ไหมผล spike ไม่ใช่ผล spike ผลหิมะนะครับผมนะรวบรวมแล้วเนี่ยเนี่ยผมนะเขาบอกว่าจะได้ทางด้านของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage แล้วก็ลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอเฮ้ยมาแนวนี้ได้เหรอคือกลายเป็นเกม อาร์ พี โอ อาร์ พี จี อะไรไปเลยนะครับผมนะฮะอ๋อมีคัมภีร์ด้วยนะครับผมน้องๆน่าจะใช้ในการตีบวกต่างๆนะครับผมนะน้องๆโอ้โห รูปภาพแต่ละอันนี้คือแบบโคตรสุดอะจริงๆนะอันนี้น่าจะเป็นเกาะนะครับผมนะฮะเป็นเกาะเป็นอ่าคาเฟ่หรือเปล่าอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับผมนะน่าจะเป็นประมาณนั้นหรือเปล่านะเพราะว่ามันมีแบบโต๊ะอะไรด้วยนะครับส่วนรูปต่อมาเนี่ยนะผมนะฮะอันนี้พี่มองว่าน่าจะเป็นโลกใหม่ไม่ใช่โลกใหม่ก็อาจจะเป็นเกาะใหม่ที่ถูก rework เข้ามานะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมนะฮะเป็นปราสาทของโดฟาแหละนะครับผมนะอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันหนีไม่พ้นน่ะน่าจะเป็นโลกสองนะครับส่วนนี้น่าจะเป็นโลกเอ่อโลกสองเหมือนกันนะครับผมนะฮะปราสาทน้ำแข็งนะครับผมนะมีการ rework ใหม่เข้ามานะครับผมนะก็สวยขึ้นแหละมีสีสันขึ้นดูมีองค์ประกอบมากขึ้นนะครับผมนะส่วนนี้น่าจะเป็นโรงงานหรือเปล่าถ้าเดาไม่ผิดนะครับผมนะดูกังไปนิดนึง <laughs> คุณว่าโรงสูบน้ำอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมมาส่วนรูปต่อมาเนี่ยเป็นเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเรือเรือใช่ไหมเออบอสเรือเกาะเรืออะไรประมาณนี้นะผมนะเป็นเกาะผีสิงนะครับผมนะก็รู้สึกว่ามันมันมีพ็อปเพิ่มขึ้นดูสวยงามสะดวกตาสบายตาขึ้นนะครับผมนะน้องไม่ใช่แค่มืดอย่างเดียวไอ้แม่งเปิดอะไรนะเปิดฮาคีแล้วเปิดแล้วมองไม่เห็นเลยนะครับผมนะ เออก็งงไกลเลยครับผมนะน้องๆส่วนรูปต่อมาเนี่ยอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าอยู่โลกอะไรนะครับผมนะน่าจะเป็นเกาะบากี้หรือเปล่าหรือไม่ก็เป็นเกาะใหม่ไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะน้องๆส่วนรูปต่อมาเป็นทางด้านของพังฮาศาสตร์นะครับผมนะฮะที่ถูกทำมีการปรับ rework เข้ามานะครับผมนะก็ไม่รู้นะว่าจะมีที่พื้นที่ให้เราแบบว่าเอ่อ PvP กันหรือเปล่านะครับผมนะเพราะว่าดูดูรกไปหมดเลยนะครับผมนะฮะอาจจะเป็นเกมแนวฟาร์มแล้วก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผมนะส่วนทางด้านของเอ่อมารินฟอร์ดนะครับผมนะฮะโลกแรกของเราก็ไม่มีพื้นที่กูได้เล่นเลยนะครับผมนะฮะน่าจะฟาร์มอย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะรู้สึกว่ามันจะเป็นเกมแนวที่แบบว่าอะไรนะเป็นเกมแนวอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบแนวฟาร์มอ่ะฟาร์มตีบวกของแบบเอาไป PvP กันดูว่าไปสู้กับบอสอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับผมนะฮะถ้าสู้กับคนเนี่ยน่าจะมีพื้นที่น้อยอยู่พอสมควรเลยอันนี้น่าจะเป็นโรงงานใหม่นะครับอ่ามีแอร์ด้วยไงมีคอมพิวเตอร์ด้วยเห็นไหมฮะเออตัวระบายอากาศอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะรู้สึกว่ามันมันกังๆเหมือนเดิมว่าแบบเดิมน่าจะดีกว่านะครับผมนะน้องๆส่วนรูปต่อมาผมนะรู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยจะมีการ spoil เข้ามาด้วยนะครับผมนะฮะน่าจะเป็นเรือผีสิงแน่นอนนะครับผมนะฮะถามว่ารู้ได้ไงนะครับผมนะฮะเอาจริงนะผมนะสัญลักษณ์ของตะเกียงเนี่ยนะครับผมนะมันเป็นสัญลักษณ์ของวิญญาณหรือว่าความตายนั่นเองนะครับผมนะยิ่งเอามาผูกกับเรือเนี่ยกูว่าใช่เลยเรือผีสิงแน่นอนนะครับผมนะน้องๆถ้ามันไม่ใช่จริงๆนะครับผมนะฮะน่าจะเป็นเรืออีเวนต์ไหมนะครับผมนะที่มากับเอ่ออีเวนต์ฮาโลวีนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะน้องๆไม่ใช่ไม่เป็นไรนะครับผมนะฮะฟังหูไว้หูก็ยังดีนะครับผมนะน้องๆส่วนรูปต่อมาเนี่ยนะผมนะน่าจะเป็นเอ่อพญานาคไหมไม่ใช่นะครับผมนะฮะน่าจะเป็นเจ้าทะเลตัวใหม่หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเจ้าทะเลในการ rework ไหมอันนี้ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะข้อมูลเขาไม่ได้ถูกเปิดเผยเข้ามานะครับผมนะก็ข้อมูลที่ได้มาก็มีประมาณนี้มีเพียงแค่รูปภาพให้เรานั้นได้สันนิษฐานเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะน่าจะเป็น monster หรือว่าเป็นเจ้าทะเลตัวใหม่ไม่รู้ว่าตีแล้วได้อะไรด้วยนะครับขนาดตัวเนี่ยน่าจะใหญ่พอสมควรเลยนะครับผมนะฮะถ้าจะเทียบเท่ากับขนาดเกาะของอะไรสักอย่างนะครับผมนั้นระดับแบบย่อมๆเลยประมาณนี้นะครับผมนะน้องๆซึ่งรูปต่อมาเนี่ยนะครับผมนะฮะรู้สึกว่ามันจะเป็นรูปภาพประกอบนะครับผมนะฮะน่าจะประมาณนี้หรือเปล่านะครับผมนะมีเจ้าทะเลตัวใหม่เข้ามาหรืออาจจะเป็นการ rework ใหม่ทั้งหมดอันนี้ก็ไม่รู้หรอกนะครับผมนะก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะคิดว่ารูปทรงน่าจะประมาณนี้นะคุณผู้ชมฮะแล้วก็อีกรูปหนึ่งที่เป็นประเด็นเลยก็คือรูปภาพรูปนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะพี่ไม่แน่ใจว่าอ่ามันเป็น fan-made หรือเปล่าถ้ามันเป็นรูปภาพจริงนะครับผมนะพี่มองเลยว่าเออมัน มันมันดูคล้ายแล้วก็ดูเหมือนกับอาทาร่าที่เขา spoil มามากๆเลยนะครับผมนะเพราะว่าสัตว์ที่เขาแบบว่าเขา spoil มาในแบบนี้ฮะมันมีชะงอยด้วยนะครับผมนะถ้ามองสังเกตดีๆนะมันจะมีชะงอยตรงตรงปากมันนะครับผมนะแบบแหลมๆขึ้นไปเหมือนนอนแรดอะเออแล้วก็รูปภาพนี้เขาก็มีเหมือนกันนะครับผมนะฮะไม่แน่ใจว่ามันบังเอิญไปหรือเปล่านะครับผมนะมีครีบมีอะไรดูน่าเกรงขามมากๆเลยนะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมนะก็เลยไม่แน่ใจว่ามันมันเป็น fan-made หรือเปล่านะครับผมนะถ้าใช่ก็คือแบบน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับผมนะฮะเป็นการขายแบบว่าโอ้โหเจ้าทะเลตัวใหม่มาแน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับผมนะน้องๆแล้วก็อีกรูปนึงนะครับผมนะที่เพิ่งมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับผมนะนั่นก็คือรูปนี้นะครับผมนะมาพร้อมกับเรือนะครับผมนะแล้วก็มีฉากข้างหลังเป็นเกาะอะไรสักอย่างนะครับไม่มาริจัวก็เป็นทางด้านของ เอ ดี เอส Lobby นะครับผมนะเพราะว่ามันมีความคล้ายมากๆเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีหัวช้างตรงนี้ด้วยนะครับผมนะฮะน่าจะเป็นผลแมมมอสมาใหม่หรือไม่ก็เกาะสุนิชาอะไรประมาณนี้นะครับผมนะน้องๆก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะถ้าให้คาดเดาเนี่ยก็น่าจะเป็นผลปีศาจใหม่นั่นแหละนะครับผมน่าจะเป็นผลแมมมอสเป็นผลที่แปลงร่างได้อะไรประมาณนี้ซึ่งก่อนหน้านี้นะผมนะเชื่อมโยงกับรูปเมื่อกี้นี้เลยนะครับผมนะฮะซึ่งมันเคย spoil มาแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยผมนะฮะซึ่งมันเป็นสีน้ำตาลบางคนก็บอกว่าเป็นผลแมมมอสแน่นอนนะครับผมนะฮะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่จนมาถึงยุคปัจจุบันเนี้ยก็หลงเชื่อแล้วนะครับผมนะว่ามันเป็นผลแมมมอสจริงๆนะครับก็มันเป็นรูปช้างเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับไม่รู้ว่ากินแล้วเป็นยังไงนะครับผมนะกินแล้วเป็นช้างหรือเปล่าหรือว่ากินแล้วสามารถต่อสู้ได้เหมือนเสือไหมอันนี้พี่ก็ไม่ไม่แน่ใจนะครับผมนะแล้วคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะถ้ากินผลนี้ไปแล้วคุณผู้ชมอยากให้มันออกมาในรูปแบบไหนนะครับผมนะก็ลองคอมเมนต์กันหน่อยละกันว่ามันจะถึกทนหรือว่ามันจะผิวไหวผิวไหวกูว่าไม่น่าใช่แล้วนะครับผมนะเป็นช้างแมมมอสมันคงจะไม่ผิวไหวหรอกอะไรประมาณนี้นะครับผมนะน่าจะแบบว่าเป็นทางแบบถึกทนมากกว่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับผมนะฮะและรูปสุดท้ายของเรานะครับผมนะฮะนั่นก็คือรูปนี้เลยนะครับผมนะไม่แน่ใจว่าเป็นผลคิสเนะหรือเปล่าหรือว่าเป็นผลอะไรก็ไม่ทราบนะครับผมนะฮะเพราะว่าอ่ามันเป็นสีฟ้านะครับผมนะฮะเพราะว่ามันมันดูไม่ออกอ่ะมันเบลอมาจัดเลยคุณผู้ชมฮะก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับรูปภาพทั้งหมดที่พี่รวบรวมมาได้ในอัปเดต ยี่สิบ นี้นะครับผมนะคุณผู้ชมชอบอะไรในอัปเดตนี้ก็ลองคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับผมนะแต่บอกเลยว่าอัปเดตหน้าเนี่ยน่าจะใหญ่มากๆเลยนะครับผมนะฮะไม่แปลกใจที่ทางผู้พัฒนาเขายอมข้ามอัปเดตนี้หรือว่าอัปเดตซัมเมอร์ไปเลยนะครับผมนะฮะไปรอกินโต๊ะจีนโต๊ะใหญ่ดีกว่านะครับก็คืออาจจะเป็นมาในช่วงของปลายปีนี้นะครับผมนะฮะซึ่งอาจจะไปอัปเดตทีเดียวแบบตู้มเลยประมาณนี้หรือเปล่านะครับผมนะฮะก็เลยแบบว่าไม่สนใจอัปเดตย่อยๆอย่างซัมเมอร์นะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะถ้าใครมีคำถามสงสัยอะไรตรงไหนนะครับผมนะก็สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับผมนะฮะแล้วคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะชอบคลิปวิดีโอนี้ของพี่หรือเปล่านะครับผมนะถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยละกันนะครับผมนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้โหอัปเดตยี่สิบมึงนานเกิน
So you're still thinking.